กลายเป็นประเด็น Talk of the Town มาหลายสัปดาห์แล้วนะครับสำหรับกรณีที่นักร้องชื่อดังเสก loso หรือเสกสรรสุขพิมายมีภาพเสพยาเสพติดและเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับเจ้าตัวก็ได้ออกมาแถลงข่าวยอมรับว่าเสพยาเสพติดจริงครับพร้อมกับทิ้งท้ายว่ามีปัญหากับทางต้นสังกัดอย่าง จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่จำกัดมหาชนและต้องการให้ทางแกรมมี่มาเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดนะครับนายกฤษ ทอมมัสรองกรรมการผู้อำนวยการอาวุโสสายงานธุรกิจบริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่จำกัดมหาชนก็ได้ออกมาแถลงข่าวถึงเรื่องดังกล่าวนะครับว่าทางบริษัทแกรมมี่ขอยกเลิกสัญญากับเสก loso แล้วนะครับพร้อมกับจะไม่ขอเคลียร์ปัญหาตามที่เสก loso แถลงข่าวเพราะถ้าหากจะเคลียร์ปัญหาดังกล่าวนะครับทางเสก loso จะต้องเป็นฝ่ายที่เข้ามาคุยกับทางแกรมมี่เองครับ
ตามหลักเขาควรจะเข้ามาคุยที่ตึกนะ
แล้วที่เขาบอกว่าอยากให้ทางแกรมมี่เข้าไปขอโทษเขา
เออ เขาควรจะเข้ามาคุยที่ตึกนะ
แล้วกับคำที่พี่เสกบอกว่าถ้าคุณแฉเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแฉกลับ
แฉอะไรวะเป็น
คือเรื่องอะไร มันมัน
มันก็ยังงงๆอยู่นะ
ใช่ใช่
แฉแปลว่าฉาบอ่ะ มีแฉ แต่ละวงรุ่นใหม่ๆอย่างอย่างแม่พี่ตูนพี่ปั๊บเนี่ยเขาพวกนี้เขาเวลาว่างปุ๊บเขาออกเอ็กซ์ไซส์ที่ที่ชั้นฟิตเนสตลอดพวกนี้เขาอีกคนละคนละยุคแล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็มีสติพอแบกรับได้เขาก็ไม่มีปัญหาพี่เบิร์ดก็ไม่เห็นต้องใช้ยาเลยเนี่ย
ค่ะ
นอกจากยาสีฟันนะ แยกแยกกันแล้วกันว่าระหว่างศิลปินศิลปินไม่จำเป็นต้องใช้ยา
ค่ะ
อ่า
ก็คือตัดขาดไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง
ไม่มี
ทุกสิ่งที่เขาพูดไปไม่ว่าจะกระทบกระเทือนด้านลบหรืออะไรก็ไม่มีการฟ้องร้อง ก็ทำเวลาปล่อยวางเมตตาผลักดันไป
ก็เขาก็ไม่ได้มาด่าอะไรเรานี่
โอ้